ปุณครับ ผมถนัดทางด้านโปรแกรมเมอร์ ผมทำหน้าที่ออกแบบเอฟเฟกต์และรายละเอียดต่างๆ ใส่ในคลิปวิดีโอ พบกับผมและการออกแบบสไตล์บุคคลออทิสติกได้ในรายการ It's OK to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
ผมหมีศิริศักดิ์นะครับ ภาพในสไตล์ผมเองวิดีโอในสไตล์ผมเองนะครับผมจะเผยแพร่ใน It's Okay to be Different Season 4 นะครับ ติดตามกันนะครับ
ชื่อแจ็คครับ ออกแบบกราฟิกดีไซน์ ผมใช้โปรแกรม Photoshop และ Canva ครับ ออกแบบอักษรด้วยครับ
ผมมีหน้าที่ตัดต่อวิดีโอใน รายการ It's Okay to be Different ผมสามารถใช้โปรแกรม Canva Premiere Pro Editor ได้ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็จะได้เห็นผลงานของผมครับ
วิมลเลขาสมพีชื่อเล่นชื่อแอปเปิลค่ะ หน้าที่ของหนูในรายการ It's Okay to be Different Season 4 เป็นพิธีกรภาษาอังกฤษทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ My duty in It's Okay to be Different is Master of Ceremony in Bangkok and Up Country.
ผมชื่อเจตวิสินนัทชื่อเล่นชื่อก้องครับทำหน้าที่ Sound Engineer พบกับบทเพลงของผมในซีซั่น4ครับ
เราจะพบกับพิธีกรหน้าใหม่ ไฟแรงเป็นบุคคลออทิสติกที่ได้รับการจ้างงานเรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือกระผมนายอัษฎากรคันตี ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พบกับพวกเราใน It's Okay to be Different ซีซั่น4เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร เย้